Hi there ในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตมาต่อเรื่องของการใช้สรรพนามรูปกรรม และยกตัวอย่างประโยคที่ใช้สรรพนามรูปกรรม หรือ possessive pronoun นั่นเองนะ possessive pronoun ต่อจากครั้งที่แล้ว เมื่อเราแต่งประโยคอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง มีประธานและมีกรรมเกิดขึ้น มาดูนะฮะ I know him นะจะเริ่มจากประโยคสั้นๆนี้ก่อน ฉันรู้จักเขา ฉันรู้จักเขา I know him เห็นไหมฮะ him จะต้องอยู่ในรูปอะไร กรรม เพราะอยู่หลังคำว่า know ที่เป็นกริยาแท้ จำไว้เลยว่ากริยาตัวแรกของประโยคหรือกริยาหลักเนี่ยมันก็คือกริยาแท้ เขียน V แท้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่หลัง verb แท้อยู่รูปกรรมแน่นอน I know him ที่พอเราย้ายเอา him ไว้ข้างหน้าบ้างอะ He know me ให้ระวังอีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้สำคัญมากๆ คือประธานที่เป็น he she it กริยาทั่วๆไปที่เป็นรูปปกติ ปัจจุบันต้องเติม s He knows me หลักการเดียวกันฮะกริยาแท้ตรงนี้เป็นกรรมแทนใช่ไหมไม่ใช่ I know him ไม่ he know I ไม่ได้ him ก็ต้องกลับเป็น he ด้วยแค่สลับที่เฉยๆไม่ได้นะฮะ ต้องกลับแปลงคำให้เป็นรูปกรรมให้ถูกต้อง ฉันรู้จักเขา เขารู้จักฉัน ในภาษาไทยจะไม่มีการเปลี่ยนคำว่าฉันว่าเขานะ หลักการมันไม่เหมือนกัน เราถึงต้องมานั่งเรียนรู้เพิ่มเติม we พวกเรานะฮะ remember her ตัวอย่างที่สองนะ พวกเราจำหล่อนได้ remember จดจำหรือจำได้ her ผู้หญิงคนนั้นน่ะ We remember her นะ her อยู่ในรูปกรรมใช่ไหมถูกพวกเราจดจำ ห้ามใช้ we remember she ผิด อันนี้ก็เป็นกริยาแท้ปกติ remember เมื่อกลับสถานภาพกันอ่ะ เธอเป็นคนจำพวกเราได้บ้าง she remember พวกเราเปลี่ยนเป็นอะไรกรรมฮะ us ใช่ไหมไม่ใช่ remember we นะ และต้องเติมอะไรด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับกรณี know อย่าลืมเติม s เพราะประธานเป็น he she it นะกริยาสองข้อนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นรูปอดีตหรืออนาคตที่ชัดเจน เป็นการกล่าวที่ค่อนข้างจะกว้างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นให้ฟันธงไว้ก่อนว่าเป็นรูปปัจจุบัน เมื่อเป็นรูปปัจจุบันเข้าเงื่อนไขที่เคยบอกไป ประธานเป็น he she it เป็นบอกเล่าและเป็นปัจจุบันก็เติม s ได้เลย เรื่องนี้ไปทบทวนดูเอานะฮะในคอนเทนต์เก่าๆ ผมเคยอธิบายไว้ว่าการเติม s ดูยังไงบ้าง เป็นไงฮะ พวกเราจดจำหล่อนได้ หล่อนจดจำพวกเราได้ก็จะประมาณนี้ ได้ข้อนะ อ่ะ they บ้าง they hate hate เกลียดแหละ They hate you สังเกตคำว่า you จะดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือ you เนี่ยจะอยู่รูปเดิมไม่ว่าจะเป็นประธานหรือกรรม ใช้ง่ายกว่าชาวบ้านเขาหน่อย you กับ it เนี่ยนะฮะ พวกเขาเกลียดคุณ คุณอยู่ในฐานะกรรมถูกเกลียด แต่ยังไม่ต้องเปลี่ยนรูปอะไรเพราะ you มันมีความพิเศษคือมันไม่ต้องเปลี่ยนรูป hate ก็คือ verb แท้นั่นเองอ่ะ hate นะเกลียดชัง พวกเขาเกลียดคุณอ่ะพอเป็นคุณเกลียดพวกเขาละก็ย้ายคุณไว้ข้างหน้าเขียนเป็นตัวใหญ่แทน you hate them เห็นไหมคำว่า they ให้เปลี่ยนเป็น them คำว่าอะไรเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยไปดูในภาคแรก episode แรกนะฮะ episode แรกอธิบายไว้แล้วอันนี้ถึงภาคของการมาใช้จริงๆแล้วทฤษฎีแล้วมาปฏิบัติพวกเขาเกลียดคุณ คุณเกลียดพวกเขาเป็นรูปกรรม สังเกต hate ชุดนี้ ข้อนี้ต้องเติม s ไหม เหมือนกับข้อบนไหมสองข้อแรกประธานเป็น he เป็น she แต่อันนี้มันอะไรเป็น you ไม่ต้องเติม s ที่กริยาเหมือนกับ they แหละเรื่องการเติม s ที่ s นี่โทษการเติม s ที่กริยาช่องหนึ่งเนี่ย ไปดูเพิ่มเติมในpresent simple tense นะฮะ จะมีรายละเอียดอยู่4 นาทีครึ่ง นี่คือตัวอย่างเพิ่มเติม ของกริยาทั่วๆไป ซึ่งเน้นเป็นกริยาแท้ อ่ะพอมีเวลานิดหน่อย สังเกตดูต่อไปนี้กริยามีสองตัวซ้อนกัน เราจะเอาคำว่า want เป็นตัวหลักแล้วกันนะ I want to see ออกไหมเล็กนิดหนึ่ง I want to see her ผมต้องการจะเจอหล่อน ผมต้องการจะเจอหล่อน I want to see her สังเกตว่า to see นั้นเป็นกริยาที่รองมาจากคำว่า want เป็นกริยาตัวแรก ถ้าว่ากันตามหลักเนี่ยคือ verb แท้ใช่ไหม ถูกขยายด้วย to see อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น verb ไม่แท้ เป็นกริยาตัวรองตามที่หลังมา อันดับสองมาที่หลังนั่นเองนะ ฉันต้องการจะเจอหล่อน I want to see her ในภาษาอังกฤษกริยาสองตัวต่อกันอย่างเงี้ยเขามักจะมี to มาเชื่อมพูดเข้าใจง่ายๆก่อน อยู่ในฐานะกรรมถูกไหมฮะเรื่องนี้เราเน้นอยู่แล้วอ่ะเมื่อเราย้ายเอาหล่อนมาเป็นประธานมั่งว่าหล่อนอยากเจอฉันอ่ะจะพูดยังไง ก็เป็น she ใช่ไหม want อย่าลืมอะไรฮะประธานเป็น he she it กริยาต้องเติมไปก่อน wants ตรงนี้สำคัญนะ ตัว s ก็โอเค she wants ข้างหลังเหมือนเดิม to see ฉัน see I ได้ไหม No see I ไม่ได้ต้อง see me กรรมไง ยังไงก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นกรรมอยู่แล้วหลังกริยาไม่แท้เช่นกัน I want to see her. She wants to see me. ผมต้องการจะเจอหล่อน หล่อนต้องการจะเจอผม เนี่ยมันก็จะฝึกแต่งงี้ ฝึกแต่งกลับไปกลับมาเป็น เอามาเป็นประธานเป็นกรรมสลับกัน want to นะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่ง He wants ประธานขึ้นมาเป็น he ปุ๊บนะเติม s ไปเลยตามหน้าที่ อย่าลืม He wants ทำอะไรดี เขาต้องการทำอะไรดี He wants to help us. To help ที่จะช่วยเหลือ เขาต้องการที่จะช่วยเหลือพวกเรานะพวกเราก็อยู่ในฐานะกรรม อยู่หลังกริยาไม่แท้ to help เนี่ยใช้หลักการเดียวกันคือมันมาทีหลังมันต้องเป็นกริยาไม่แท้เชื่อมด้วย to เนี่ย จริงๆ เราจะเรียกอีกอย่างตัวนี้ว่าเป็น infinitive นะ with to นะฮะ ก็คือกริยาที่มี to มาอยู่ข้างหน้า โอเค เอาละอีกตัวอย่าง เอาให้จบ7 นาทีแล้ว กลับมาเป็นพวกเราต้องการช่วยเหลือเขาก็จะกลายเป็นอะไรฮะ นี่ไง พวกเรากลับเป็นประธานแล้วนะจากกลับเป็น we want ต้องเติม s ไหม No ไม่ใช่ he she it. To help ช่วยใคร เขารูปกรรมคือ him We want to help him ไม่ใช่ we want to help he ไม่ได้ ต้องเป็นกรรมนะเป็น him เนี่ย หลักการมันก็จะประมาณนี้ คืออยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยยังไงมันก็กรรมอยู่แล้วแหละ เดาได้เลย อยู่ตำแหน่งหน้านี้ก็เป็นประธาน เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน ประโยคจะสั้นจะยาวก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ8 นาที นานพอสมควรละคราวหน้าจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดให้นะครับ ในเรื่องของกริยา ยังมีอีกหลายรูปแบบ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย